วันนี้เรามีหัวข้อนะเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการที่จะขายของนะ วันนี้หลายคนทำธุรกิจใช่ไหม ยังไม่รู้เลยว่ากลุ่มลูกค้าของตัวเองจะเป็นใคร นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาคุยกันเรื่องนี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทครูปุ๊กนะที่กรุงเทพด้านหลังนี่จะเห็นว่าจะมีวิวสวยๆเลย ถ่ายคลิปตอนนี้ให้ดู เพราะว่ามีแบบว่าสนามเด็กเล่นด้านหน้าด้วยนะคะ ก็มีเด็กๆมาเล่นกันตอนเย็นๆเนาะน่ารักมากเลยเนาะ ก็บรรยากาศดีนะคะ วันนี้ก็นะมาคุยกันเรื่องกลุ่มเป้าหมายกัน ทีนี้กลุ่มเป้าหมายอะค่ะ หลายคนทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นตรงนั้นธุรกิจอาหารก็ได้ ทุกคนบอกว่าเอาอาหารกลุ่มเป้าหมายคืออะไร ก็คนก็ต้องกินข้าวถูกไหมอ่ะถูกต้อง แต่มันขึ้นอยู่กับว่า location นั้นๆนะคะที่ที่คุณเปิดร้านอาหารอยู่เนี่ย เป็น เป็นลูกค้าแบบไหนยกตัวอย่างเช่น อาจจะติดมหาลัยเป็นเป็นเอ่อนิสิตนักศึกษาเป็นเด็กนักเรียน เป็นคนทำงาน เป็นนักท่องเที่ยว เป็นกลุ่มทัวร์หรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้อง support อาหารตรงนั้นให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ใน area เดียวกันกับกับออฟฟิศของคุณถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่ คุณจะต้องคิดถึงกลุ่มเป้าหมายของคุณ สมมติวันนี้บ้านระเบียงขาวใช่ไหม ทำเกี่ยวกับธุรกิจรีสอร์ท อันแรกคือธุรกิจรีสอร์ทซึ่งคุณปุ๊กชอบมากเลยนะ ได้ทั้งลูกค้ามาเช่าบ้านรายเดือนใช่ไหมแบบมีฝรั่งมาเช่าเป็นยาว ห้า ปี ได้เงิน passive income มาตลอดแถมเวลามีลูกค้าจะสร้างบ้านมาสามารถให้เขาไปชมบ้านได้ด้วย โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งเอ่อ asset อื่นอย่างเช่น ถ้ารับสร้างบ้านทั่วไปเขาจะแบบถ้าเป็นบ้านตัวอย่างก็จะไปดูบ้านลูกค้าที่ เอ่อกำลังสร้างให้คนนี้อยู่ location นั้น location นี้ถูกต้องไหม แล้วก็พอลูกค้าสร้างเสร็จก็ไปดูไม่ได้แหละ แต่อันนี้ไม่เลย welcome เลย เพราะเป็นของเราเอง คุณมาดูผลงานเรามาคุณมาดู การออกแบบของเราได้เลย มาดูไลฟ์สไตล์ของเราได้เลยว่าบริษัทเราเป็นแบบนี้ออฟฟิศอยู่ตรงนี้ มีบ้านเป็นสิบหลังเลยให้ดู แล้วมันบ่งบอกถึง ความมั่นคงของบริษัท ว่าบริษัทเนี่ยมี asset ตั้งอยู่ตรงนี้ ไม่หนีคุณไปไหนแน่นอน ถูกไหม เรามี asset เป็นแบบหลายสิบล้านอย่างเงี้ย แล้วแล้วเราจะไปสร้างบ้านให้ลูกค้าสองล้านเงี้ยแล้วเราจะหนีเหรอ หรือเราจะสร้างไม่เสร็จเหรอ มันก็จะลบข้อสงสัยตรงนั้นไป เราก็จะได้เลเวลที่ สูงกว่าผู้รับเหมาท้องถิ่น เรื่องของความมั่นคงความมั่นใจ อันนี้เป็นข้อหนึ่งนะ ธุรกิจที่สองก็คือที่ครูปุ๊กพูดแล้วคือธุรกิจรับสร้างบ้าน จริงๆบริษัทรับสร้างบ้านของครูปุ๊กเนี่ยก็คือบ้านระเบียงขาวเนี่ยมันจะอยู่ระดับกลางๆเนาะ มันก็จะไม่ใช่ผู้รับเหมาแน่ๆ แล้วก็ไม่ใช่ high-end ถึงขั้นแบบออกไปตารางเมตรละสามหมื่นอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่ครูปุ๊กก็จะอยู่ประมาณกลางๆ เพราะฉะนั้น กลางๆเนี่ยมันก็สามารถต้องจับกลุ่มในระดับลูกค้ากลางๆ แล้วก็แต่ก็ไม่ล่างจนเกินไป ล่างคือประเภทเออบางท่านอาจจะอยากจ้างผู้รับเหมาเลยซื้อของแล้วจ้างแต่ค่าแรงผู้รับเหมาซึ่งซึ่งเราไม่ได้รับทำตรงนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ครูปุ๊กก็คือรับสร้างบ้านตั้งแต่กรุงเทพไปจนถึงใต้เลยก็คือรับรับสร้างบ้าน มาเอ่อกรุงเทพถึงใต้เนี่ยรับหมดเลยตอนนี้เพราะว่าเรามีบริษัททั้งกรุงเทพทั้งหัวหินแล้วก็ที่นครด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรารับหมดเลยตั้งแต่กลางถึงใต้เนาะอันนี้คือธุรกิจที่สองธุรกิจที่สามนะคะตอนนี้เรา manage ในเรื่องของการทำบ้านเช่าอย่างเช่นใครมีบ้านเช่าใครมีบ้านจะขายมาฝากให้เรา เอ่อเช่าและขายได้เพราะว่าเรามีช่องทางช่องทางในการติดต่อลูกค้ามีช่องทางในการโปรโมทช่องทางในการจัด หานะคะลูกค้าเข้ามาโปรโมทขายและปล่อยเช่าทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราสามารถ manage แล้วก็บริหารได้นะคะแล้วก็ถือว่าปุ๊กกำลังจะขยายพวกเนี้ยนะต่างๆออกไปอีกด้วยเนาะขยายพื้นที่บริเวณที่เราให้ service ออกไปโดยเดี๋ยวจะแบ่งทีมงาน ออกมาให้บุกตลาดอีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นสามธุรกิจหลักๆอันนี้เป็นของเรา ถามว่าเอาแล้วลูกค้าทั้งหมดเป็นของครูปุ๊กไหมไม่ใช่วันนี้เรามาเจาะกันเรื่องกลุ่มเป้าหมายเลย กลุ่มเป้าหมายแรกสำหรับครูปุ๊กนะคะ ข้อที่หนึ่งนะสำหรับคนที่สร้างบ้านก็คือนั่งเขียนมาแบบเมื่อคืนแล้วก็คือเพราะมันลูกค้าติดในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายกันเยอะมากนะวันนี้ครูปุ๊กก็เลยจะมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังนะกลุ่มแรกเลยที่ครูปุ๊กมองว่าเป็นลูกค้าของครูปุ๊กเลยก็คือหนึ่งกลุ่มบ้านพักตากอากาศ หลายบริษัทที่ทำบริษัทรับสร้างบ้านแล้วอยู่ต่างจังหวัดอยู่บน location สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ กลุ่มบ้านพักตากอากาศเป็นลูกค้ากลุ่มหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ได้อยู่ตรงนั้นถูกไหมบ้านพักตากอากาศอยู่กรุงเทพอยู่เหนืออยู่อะไรก็แล้วแต่ อยากจะมามีที่ดินที่หัวหิน อยากจะมีบ้านพักตากอากาศที่หัวหินอันนี้คือกลุ่มเพราะฉะนั้นเราจะไปยิง ad หรือเราจะไปทำการตลาดไปทำโฆษณาเนี่ยเราก็ต้องทำที่กรุงเทพแล้วใครอยากจะมีบ้านต่างจังหวัดหรืออยากใครอยากมีบ้านพักตากอากาศที่หัวหินหรือที่ใต้ แล้วอยากได้ผู้รับเหมาที่มั่นคงไม่ใช่ผู้รับเหมาท้องถิ่น ก็จะเลือกระเบียงขาวไปสร้างเพราะฉะนั้นอันนี้คือกลุ่มลูกค้ากลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองค่ะสร้างบ้านให้ชาวต่างชาติอันนี้บางทีลูกค้าออนไลน์มาจากฝรั่งเอ่อมาจากต่างประเทศแล้วก็เป็นชาวต่างชาตินะคุยกันประชุมทางด้านออนไลน์นู่นนี่นั่นเลยนะคะเพื่อ สร้างบ้านให้เราเนี่ยสร้างบ้านให้นะคะเพราะว่าเราเนี่ยมีทีมงานที่เอ่อคุยกับชาวต่างชาติได้ เนาะแล้วก็รู้ความต้องการของเขาว่าชาวต่างชาติจะต้องการ เอ่อแบบไหนความต้องการเป็นยังไงนะคะแล้วก็สามารถที่จะเคลียร์ contact กันแบบ เอ่อตรวจหน้างานกันได้วันนี้ก็มีลูกค้าหลายรายมากที่ตัวเองอยู่เมืองนอกเลยแล้วก็ออนไลน์ประชุมกันตรวจรับงานผ่านกันทางวิดีโอผ่านตรวจรับงานผ่านกันทางรูป reference นะคะซึ่งอันนี้เราก็สามารถทำได้ซึ่งบริษัทอื่นครูปุ๊กก็เชื่อว่าทำไม่ได้นะแต่ครูปุ๊กเนี่ยทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าในกลุ่มที่สองเหมือนกัน กลุ่มที่สามค่ะการสร้างบ้านเพื่อการลงทุนอันนี้ทำไมถึงสำคัญเพราะว่าการสร้างบ้านเพื่อการลงทุนคือไม่ได้อยู่เอง ทั้งสองไทป์ข้างบนคือคนอยู่เองถูกต้องไหมแต่ไทป์ที่สามเนี่ย สร้างไม่ได้อยู่เองเพราะฉะนั้น บางฟังก์ชันนะบางสเปค เราสามารถปรับปรุงได้เปลี่ยนแปลงได้เพราะเป็นการลงทุนที่ไม่ได้อยู่เองไม่ว่าจะเช่าหรือจะขายนะคะ สามารถแจ้งแล้วเพราะลูกค้าครูปุ๊ก ครูปุ๊กคิดว่าประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สร้างบ้านเพื่อการลงทุนนะคะจะปล่อยเช่าจะขายหรือว่าจะเอาอยู่ตอนเกษียณตอนนี้ปล่อยเช่าไปก่อนเดี๋ยวฉันเกษียณฉันก็จะกลับไปอยู่หรือฉันปล่อยเช่าไปก่อนเอ่อรายวันนะฉันไม่เอารายเดือนแล้วเดี๋ยวเวลาช่วง long weekend เนี่ยเดี๋ยวฉันมาอยู่ฉันไม่ต้องไปเช่าโรงแรมในเมือง นี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นเป็นเป็นกลุ่มใหญ่เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าของปุ๊กเหมือนกันนะคะ แล้วก็บ้านพักอาศัยเลยบ้านพักอาศัยก็คืออยู่เอง คราวนี้เป็นเป็นคนท้องถิ่นเลย อยากมีบ้านคุณภาพดีๆสวยๆมีคนรับประกันให้ไม่อยากเสี่ยงไปจ้างผู้รับเหมาก็ใช้บ้านระเบียงขาวอ่าอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นเขาเรียกว่าเราย่อยกลุ่มลูกค้ามาถ้าเราไม่ย่อยกลุ่มลูกค้ามาครูปุ๊กบอกได้เลยว่าคุณทำการตลาดสเปะสปะแน่แล้วคุณก็จะทำการตลาดไม่ถูกจุดด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ครูปุ๊กเคยย่อยกลุ่มลูกค้าที่ครูปุ๊กเอ่อมีทั้งหมดมานะคะ ให้ดูแล้วก็พอดูเสร็จแล้วเนี่ยคุณเอาข้อคิดเนี้ยไปใช้กับกลุ่มลูกค้าคุณก็ได้ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะลองเอาไปย่อยดูว่าลูกค้าของคุณตอนเนี้ยเป็นกลุ่มแบบไหนแล้วคุณจะ service เขายังไง คุณจะมี Product ตัวไหนมา support คนกลุ่มนี้นะคะแล้วคุณจะต้องทำยังไง นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่ ที่สำคัญกับการขายการตลาดในยุคปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นนะวันนี้ใครสนใจนะคะที่จะเรียนรู้เรื่องพวกนี้นะเรื่องกลุ่มเป้าหมายเรื่องธุรกิจสามารถทักมาได้เรามีคอร์สสอนการทำธุรกิจเหล่านี้เลยสอนตั้งแต่แบบมาตรฐานแบบบ้าน support กลุ่มไหนราคาเท่าไหร่ นะคะสามารถ support ตัวนี้ได้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกลุ่มที่ลูกค้าที่ครูปุ๊กคิดว่าเป็นกลุ่มแบบเยอะที่สุดของปุ๊กตอนนี้นะก็คือบ้านเพื่อการลงทุนเพราะฉะนั้น ถ้าใครไปดูที่หน้าเพจของครูปุ๊กนะปุ๊กจะเปลี่ยน เอ่อสโลแกนนิดนึงก็คือผู้นำบ้านเพื่อการลงทุน นะคะเพราะว่าตรงเนี้ย มันจะเป็นอะไรที่ถ้าใครต้องการจะลงทุนแล้วคุณอยากจะรู้ว่าจะลงทุนด้วยแบงค์ไหนราคาเท่าไหร่มีทีมงานปล่อยเช่าปล่อยขายให้ไหมทีมงานเราเนี่ยสามารถที่จะ ดูแลตรงนี้ได้นะเข้ามา สร้างบ้านกับเราคนดูแลเรื่องการลงทุนให้มีคนดูแลเรื่อง กู้แบงค์ให้มีคนดูแลเรื่องฟังก์ชันการก่อสร้างให้ด้วย มันค่อนข้างจะตรงตรงโจทย์และก็ตรงกับ กลุ่มที่ครูปุ๊กทำอยู่ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนนิดนึงนะคะซึ่งซึ่งในทุกกลุ่มอ่ะ มันก็คือการสร้างบ้านแหละแต่จะ support กลุ่มไหนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ ไปลองดูนะว่า กลุ่มลูกค้าคุณเป็นใครเป้าหมายของคุณคืออะไร ฉันต้องการลงทุนใช่ไหมทำบ้านเพื่ออยู่ใช่ไหมหรือฉันต้องการธุรกิจแบบไหนฉันต้องการ จะทำธุรกิจด้านอะไรแล้วกลุ่มเป้าหมายเป็นใครไปลองฝึกคิดดูนะคะแต่ถ้าใครสงสัยอยากจะแบบมาลงคอร์สเพื่อแบบ เฮ้ยให้ครูปุ๊กช่วยดูเลยว่ากลุ่มควรจะเป็นกลุ่มไหนราคาตั้งราคายังไง เข้ามา take course กันได้มีว่าทั้งออนไลน์ออนไลน์แบบ private ออนไลน์หรือว่า private แบบเจอตัวกันแล้วมาดู location จริงมาดูสถานที่จริงได้ทั้งกรุงเทพและหัวหินเลยตอนนี้ site เยอะมาก คุณสามารถมาศึกษา site ที่ที่กรุงเทพ site ที่หัวหินได้เลยเพราะรู้เพราะ site ตอนนี้คนครูปุ๊กเยอะมาก นะคะ หรือถึงใต้เลยนะใต้นี่ก็คือลงไปสอนเหมือนกันนะ ลงไปสอนได้แล้วก็มี location ให้ดูด้วยไปออฟฟิศด้วยนะคะโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เนาะใครสนใจทักมาได้ที่ ไลน์ แอด แอดระเบียงขาวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ